นี่ก็จะมีอาจารย์เข้ามาดูที่สวนให้นะคะทุกคน เขาก็จะเข้ามาดูให้ว่าในสวนเรามีปัญหาอะไรบ้าง กลับมาพบกับเอ Sirinyaa Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เอก็จะพาทุกคนนะคะ เข้ามาชมในสวน อันนี้จะเป็นสวนของเอเองนะคะ ก็จะมีทั้งมะเขือเปราะ กล้วยน้ำว้า ลำไยนะคะ แต่ไฮไลท์ของวันนี้นะคะ ที่เอจะพาทุกคนเข้ามาชมเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าต้นมะเขือเปราะ เดี๋ยวยังไงทุกคนตามเอเข้ามาชมด้านในเลยนะคะ มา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  ช่วงนี้ฝนตก ดินก็จะค่อนข้างแฉะหน่อยนะคะทุกคน นี่ก็คือต้นมะเขือที่มีอายุประมาณ 2 เดือนกว่านะคะ ดู เราเก็บขายไปประมาณ 4-5 ครั้งละ
มะเขือเปราะด่าง คือตั้งชื่อใหม่ แต่ไม่เสียหายนะ ไม่เสียหาย อ๋อ มันเสียหายนิดหน่อย มันไม่ 100% เหมือนพวกนี้ คือมันก็คือ
ในแต่ละวันนะคะ ก็จะต้องเดินเข้ามาดูว่า มะเขือในสวนเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะคะ เช่น มีแมลงหวี่ไหม มีหนอนแมงวันไหม มีจักจั่นไหม เป็นเพลี้ย เป็นเชื้อราหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเดินเข้ามาดูทุกวันว่าเขาจะมีปัญหาพวกนี้ไหม ถ้าหากว่ามีเราจะได้เตรียมรับมือได้ถูกนะคะ อย่างวันนี้ก็มีแล้วเนี่ย โตแล้วนะคะทุกคน พรุ่งนี้เก็บขายได้ละ โอ้ ลูกนี้ลูกเบ้อเริ่มเลย นี่ไงต้นเล็ก ลูกเท่านี้นี่กำลังอร่อยนะคะทุกคน กำลังอ่อนๆเลย เนี่ยกำลังอร่อยเลยเนี่ย วันนี้นะคะก็จะมีอาจารย์สุชาตินะคะเขาก็จะดูแลในเรื่องของปุ๋ย นะคะ ในเรื่องของฮอร์โมนพวกนี้ค่ะเขาก็เข้ามาดูในสวนให้แต่วันนี้อาจารย์ท่านรีบก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้นะคะ เอจะพาทุกคนมาเก็บมะเขือ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะคะก็จะได้เวลาเก็บมะเขือส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ของเอเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแม่ค้าพ่อค้าแถวละแวกบ้านนี่แหละ เพราะว่าเราไม่ได้ทำสวนใหญ่ที่จะต้องส่งไปพวก ตลาดสีมุมเมืองตลาดไทยหรือว่าตลาดใหญ่ ๆ เราวันหนึ่งเนี่ยเราได้ประมาณ4-5ประมาณ 4-5 ถุงก็ตกถุงละประมาณ 10 กิโลนะคะ เราได้ไม่เยอะเราก็จะส่งพ่อค้าแม่ค้าแถวบ้านง่าย ๆนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็มีนัดและที่จะต้องส่งมะเขือให้กับพ่อค้าแม่ค้าละแวกนี้กัน เดี๋ยวช่วงเช้าเอจะพาทุกคนมาเก็บมะเขือกันนะคะ ไป พรุ่งนี้เจอกันนะ
เอาอะไรไหม เอาเลย
โหนึกว่าไม่มี
อันนี้มันงามอันนี้มันงามงามงาม ถามเลย โอเค สองแถวระเบียงเลยว่ะ
เด้อ
<laughs>
เก็บซื้อๆแล้วมาเก็บ
เอายิ้มใส่กล้องหน่อยแล้ว
โอ้เก็บไปดีเด้อ ไม่ผมเหลือเด้อ
ไม่เหลือกันแล้วกันล่ะ ไม่เหลือเลยเก็บ
พยายามแนมอยู่ได้เลยนี่กระสีเหลือคือเก่าได้นี่
ค่อยได้แผนเลย สิว่าหาหมูเป็นเก็บเป็นสี่
เมื่อวานมวยบักไง
ตามไป
ย้อนเขาเด้อว่า เอาที่ใช้ตะกร้าที่ใช้
ปวดพายหมด
เอาแม่ นี่แม่นะคะ <laughs> สดชื่น
บอกว่าจะให้เหลือวะ
สดชื่นรับซักเอา
เอาสิ
เหลือแง่แง่กู
เอา
ต้นต้น เก็บมะเขือก็ไม่หมดนะครับ
คนแก่ตาไม่ดี อืม เอา
เวลาเดินต้องระวังดอกร่วงด้วยนะคะ เขาจะมีดอกอย่างเงี้ย ต้องระวังด้วย แต่บางทีเราก็ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นี่ น่าจะเยอะอยู่นะเนี่ยเพราะเราไม่ได้เก็บมาหลายวันแล้ว อย่างนี้แก่แล้วไหมเนี่ย ใหญ่ไปไหม
อืม
หลังจากที่เราเก็บแล้วนะคะ เราก็จะเอามากองรวมกันไว้แบบนี้ แล้วก็จะมาล้าง ใส่ถุงเพื่อที่จะส่งลูกค้า ถุงละ 10 กิโลนะคะ วันนี้เรามีออเดอร์และ 5 ถุง นี่แค่ประมาณครึ่งสวนนะคะ ยังไม่หมด ขายโลเท่าไหร่คะ <laughs> แม่ค้าพูดไม่เป็นแล้วค่ะ <laughs>
อ่ะหนูยกมะเขือขึ้นลูก
แม่ค้ามะเขือนะคะ น้องใบเฟิร์น
เป็นเจ้าของสวนเนาะ
เอาทำไมพ่อ มาแล้วพอแล้ว
อ่ะพี่เกียรติพี่อิ๋วยิ้มใส่กล้องหน่อยแล้ว
บอกไอ้กล้อง
<laughs> อิ๋วยิ้มหน่อย
นี่ไงมันยิ้มดิเสื้อสีชมพู
ถอยด้วย ถอยก็ไม่ถอยเว้ย
เกียรเอาไป
เอาตึงเอาพอดีบักเลย เจ้าเจ้าถุงเลยยาย
สอง
ไอ้กวนเลยโอ้มันก็ได้หาหกเกี่ยวกับห้าหน่วยมันไง ดีใจขาดนะว่าไงแบบ แต่ว่าจะไปใช้เอาขวดเดียว
<laughs> วันนี้ลูกค้ามารับที่สวนเองเลยนะคะ
ยกไปใช้รถให้พัดก็ได้ลูกไป มันตาแล้วไม่หนูไม่เกี่ยว หนูไม่ต้องไปช่วยพ่อยก ยังน้อยถือว่า250คนได้ขนาดนี้แห้ง
จะขึ้นมาเทิงเถิด
ดูดู
ตายก็จะตาย
เจ้าของสวนได้เงินแล้วนี่เห็นไหม
กี่ถุงคะ รับกี่ถุงคะ คุณป้าเอาไปขายที่ไหน
ตลาดนัดจ้ะ
ตลาดนัดตาหลังเหรอ
ตลาดบ้านเรา
ขอบคุณค่ะ ให้กล้องหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เอก็เก็บมะเขือได้แล้วประมาณ 10 กิโล อะเย่ดีใจดีใจดีใจ เย่เลย เย่กับป้าเอก็ เดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เอมีกิจกรรมอะไรดีๆนะคะ ยังไงฝากทุกคนติดตามเอด้วยนะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย